DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พบกับ ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนะคะ เพลินพินิตรมร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ จากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ และวันนี้นะคะเรายังอยู่กับ อี พี พิเศษนะคะในการที่จะนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จของผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัล พี เอ็ม Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอยู่ค่ะนอกจากที่จะได้รับฟังเคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจแล้วนะคะ พวกเรานะคะหวังว่าบทความ อี พี เหล่านี้นะคะจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆค่ะ ที่กำลังค้นหาหนทางนะคะ ที่จะมุ่งไปสู่การประสบความสำเร็จกันด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะพิเศษมากๆนะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้ที่ได้รับรางวัล พี เอ็ม Award สาขาผู้ประกอบธุรกิจส่งออกยอดเยี่ยม หรือว่ารางวัล Best Exporter ค่ะ ในกลุ่มธุรกิจส่งออกขนาดกลางนะคะ หรือว่า ไซส์ เอ็ม นั่นเองค่ะ ได้แก่บริษัท Virgin เอฟ แอนด์ บี จำกัดค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ เป็นผู้ส่งออกขนมทองม้วนของไทยค่ะ แบรนด์ที่ชื่อว่า Virgin Coco นะคะ ไปสู่ตลาดโลกค่ะ เรียกว่าไปเปิดประสบการณ์ความอร่อยนะคะ จากเมืองไทยเนี่ยให้ชาวโลกได้รู้จักกับขนมไทยดีๆของเราค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะสำหรับรางวัล พี เอ็ม Award ของแบรนด์ Virgin Coco ค่ะ แบรนด์นี้นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ได้รับรางวัลนี้มาแล้วค่ะ แล้วก็ผ่านมาอีก สิบ ปีนะคะ ก็ยังเรียกว่าร่วมประกวดกับรางวัล พี เอ็ม นี้อย่างต่อเนื่องค่ะ จนในครั้งนี้ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบ คว้ารางวัลใหญ่ไปครองได้อีกหนึ่งรางวัลค่ะ สามารถรักษามาตรฐานได้อย่างไม่ตกเลยนะคะพอพูดถึงขนมทองม้วนนะคะ Virgin Coco เนี่ยจริงๆเริ่มจากการลองผิดลองถูกนะคะ หาส่วนผสมแล้วก็รสชาติที่ลงตัวได้ค่ะ พัฒนารูปแบบนะคะ มีการพัฒนามาจากปัญหาเรื่องของการแตกหักของขนมในในภาคของการผลิตด้วยค่ะ จนได้เป็นฟอร์มของทองม้วนนะคะ ที่ไม่หักไม่แตกง่าย แล้วก็นำเสนอรสชาติใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆนะคะ จนตอนนี้ค่ะ แบรนด์ Virgin Coco นะคะ มีทองม้วนเนี่ยมากกว่า สามสิบ รสชาติเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ด้วยการ mix and match กับส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่เรียกว่าระดับพรีเมียมค่ะ จนได้รูปแบบใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้ลองกันค่ะ ความโดดเด่นของแบรนด์เนี่ยจะคืออะไรนะคะ แล้วก็อะไรที่ทำให้แบรนด์ Virgin Coco ยังสามารถรักษาคุณภาพให้อยู่ในระดับส่งออกได้นะคะ ผู้ที่จะมาตอบในเรื่องนี้เนี่ยคงเป็นใครไม่ได้ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณปราโมทชัยอุลานค่ะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็ประธานกรรมการบริหารบริษัท Virgin เอฟ แอนด์ บี จำกัดค่ะ ผู้คิดค้นและสร้างสรรค์ทองม้วนอร่อยๆ Virgin Coco ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปราโมทค่ะ
สวัสดีครับ คุณเพลินพิศนะครับ ผมปราโมทชัยอุราน
ค่ะ ค่ะ
จากบริษัท Virgin เอฟ แอนด์ บี ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะอยากให้คุณปราโมทลองอธิบายให้เราฟังหน่อยนะคะว่า Virgin Coco นี่มีมีสินค้าเป็นอะไรยังไงบ้างค่ะมี
เอ่อทองม้วนเราเริ่มมาจากตัวทองม้วนธรรมดาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นทองม้วนแบบบ้านๆที่ใส่ถุงพลาสติก
อืม
ก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยขายเหมือนคนทั่วๆไป
ค่ะ อ่า
นะฮะ ทีนี้เวลาเราเริ่มแล้วเนี่ยก็จะได้รับคำชมบ่อยก่อนเริ่มเนี่ย ถ้าไม่มีคำชมหรือกำลังใจเนี่ยเราคงไม่คิดจะสร้างอะไรให้มันใหญ่โตขึ้นมานะแล้วก็พอคำชมเยอะๆบอกว่าโอเครสชาติของคุณอร่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่ามันแตกง่ายเปราะง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แล้วก็เราก็ต้องมาปรับปรุงสูตรอะไรต่างๆเข้าไปให้ให้ดีมากขึ้นนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีพอถุงพลาสติกใสเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
shelf life ก็อยู่ประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
ก็จะหืนอะไรพวกนี้
มีกลิ่นนะอืม
พอมีปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเราก็แก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ค่ะ
shelf life ก็ถูกพัฒนาขึ้นเดิมทีก็สี่เดือน
อืม
สี่เดือนแล้วก็เจรจากันในห้าง แล้วก็เขาในห้างเองเขาก็จะมีปัญหาว่าเออทุกเจ้ามาขายทุกเจ้ามีปัญหาเหมือนกันคือแตกหัก
อืม
เราก็พัฒนาสูตรให้มีความกรอบมีความหนามากขึ้นนะฮะแต่ยังคงความกรอบเอาไว้
อืม
แล้วก็ก็ไปสังเกตว่าเขาเปราะเขาแตกหักตรงปลาย
ค่ะ อืม
เราก็เลยมีการคิดที่จะพับตรงปลายเข้ามาเพื่อไม่ให้แตกหักเก็บปลาย
อืมเก็บปลาย อ่า
นะก็เป็นรุ่นแรกๆที่ทำแต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าเขามีทำกันนานแล้วนะอะไรนี้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเบื้องต้นของเราไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม
นะฮะแล้วเราก็แก้ปัญหาไปทีละเรื่องแค่นั้นเอง
เรียกว่าทองม้วนในตลาดมีมากมายนะคะ
นะฮะ
แต่สิ่งที่ทำให้แบรนด์ยังยืนหนึ่งอยู่ได้ก็เป็นเรื่องของเหล่านี้นะคะ การแก้ปัญหานะคะ การพัฒนา Product อยู่เสมอนะคะ ให้ตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการขายรสชาติต่างๆนะคะ
ใช่ครับ ถ้าโดยเฉพาะถ้าหากว่าจะคิดส่งออกเนี่ย
อืม
เราก็ต้องพัฒนา shelf life ให้ถึงเกินหนึ่งปีอะครับเบื้องต้นถ้าไม่ถึงหนึ่งปีเราก็จะส่งออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเราก็ไปถึงสิบหกเดือนหรือว่าสองปีด้วยซ้ำไป แต่อันนี้เนื่องจากเราใช้คุณภาพที่เรามีอยู่เนี่ยรักษาความสะอาดมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เก็บรายละเอียดมากขึ้นนะโดยไม่ต้องใช้สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อืม อืม อันนี้น่าสนใจมากนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่นะคะ ที่เขามีความกังวลนะคะ โอเค
ครับ
แล้วถ้าลองถามดูว่า อ่า ทาง เอ่อ Virgin Coco เนี่ยค่ะ ได้รู้จักกับรางวัล พี เอ็ม Award ได้ยังไงคะ
อันนี้เราก็เคยสมัครมาแล้วตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ด
อ่า
ศูนย์แปด อะไรอย่างเงี้ยก็ก็พลาด
ค่ะ
มันน่าจะได้อีกทีก็ประมาณปี
โอ้
ศูนย์เก้า นะฮะปี
ค่ะ
ศูนย์เก้า ก็ได้ครั้งหนึ่งอีกครั้งก็น่าจะได้ปี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้สมัครมานานแล้ว ทาง Marketing คิดว่าโอเคก็ถึงเวลาเราควรจะสมัครอีกรอบหนึ่ง
อืม อืมเห็นว่าเส้นทางนะคะ
ครับ
ตอน สองพันสิบหก นี่ได้ โอท็อป นะคะ แล้วก็ได้ฮาลาลอีกด้วยแสดงว่าเรียกว่าจุดกำเนิดตอนแรกนี่ยังเป็น
ใช่ครับ
โอท็อป อยู่ถูกไหมคะ เพราะว่าทองม้วนนี่ก็ยังเรียกว่างาน handcraft ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็เดิมทีเราก็ไม่มีเครื่องจักรเนี่ยฮะ
เออค่ะ
เราก็ใช้มือปิ้งจากคนงาน
อืม
สิบ กว่าคน
ค่ะ
เอ่อ เงินทุนน้อยๆก็เหมือน โอท็อป ทั่วไป
อืม
พอเริ่มมี โอท็อป เราก็สมัครตั้งแต่ปีแรก
ค่ะ
เอ่อ ถ้า ถ้านับกันเนี่ย สิบ ปีแรกเนี่ย เราก็สมัครตลอด แปด ปีแรกเราก็ได้ตลอด สมัยก่อน
อืม
โอท็อป เขาจะสมัครทุก สอง ปี
ค่ะ
พอ สอง ปีเราก็ได้รางวัล ห้า ดาว สี่ ครั้ง
อืม เรียกว่ามันสุดยอดของ โอท็อป และต้อง up level มาอีกขั้นใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็เลยมาเป็นได้รับ พี เอ็ม Award นะคะแถมที่สำคัญยังได้ฮาลาลอีกด้วยนะคะ
ครับ
ก็แสดงว่าสามารถจะเจาะกลุ่มประเทศที่เป็นชาวมุสลิมได้ด้วย
ใช่ครับ เราก็สนใจเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเริ่มนะฮะ
ค่ะ อืม
สมัยก่อนเองเนี่ยเรื่องฮาลาลตอนนู้นเองก็ยังไม่ค่อยมีใครสนใจจะทำเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ผมเริ่มศึกษาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยท่าน
ค่ะ
ต้องอนุมัติโดยท่านจุฬาราชมนตรีเอง
อืม
ก็ต้องมีสมัครที่เดียวมันไม่ไม่ได้กระจายเหมือนทุกจังหวัดเหมือนปัจจุบัน
อืมค่ะ
ก็จะค่อนข้างยากครับ
อืม มีความยากในสมัยก่อนแล้วก็ฝ่าฟันมาได้นะคะ จนตอนนี้นะคะ อ่ะ พอได้มาละ สอง รางวัล แล้วก็คิดว่าตอนนี้ระดับของธุรกิจพร้อมและที่จะลองท้าทายตัวเองนะคะ สำหรับเวทีที่ท้าทายขึ้น ทราบมาว่าปีนี้สมัครขอรับประเภท Best Exporter อือหือ
ครับ เพราะว่าการเอ่อจะเป็น exporter ตัวจริงได้เนี่ยใช้เวลาฟูมฟักอยู่นาน
ค่ะ ค่ะ
เราเองก็ต้องไปออก exhibition มา สิบ กว่าปี
อืม
แล้วก็ไปออกกับกรมนี่แหละฮะ แต่ว่า
งานแสดงสินค้าต่างๆใช่ไหมคะอืม
ใช่งาน exhibition งานแสดงสินค้า แต่ทีนี้กว่าลูกค้าจะซื้อเราเนี่ยก็ต้องเห็นเรายืนอยู่ตรงนั้นน่ะอย่างน้อย
ค่ะ
ห้า ปี
ต่อเนื่องเนาะ ตัวจริงอืม
ใช่เพราะว่าเขาต้องคิดหนักไงว่าจะนำเข้าประเทศเขาเนี่ยเกิดเราสาบสูญหายไปเขาทำยังไง
ค่ะ เออมีตัวตนอยู่จริงไหม เชื่อถือได้หรือเปล่าค่ะ
ใช่ไหม แล้วแล้วเราก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น
อืม
ห้า ปีถือว่าโอเคคุณอยู่ได้ ห้า ปีก็
อืม
น่าเชื่อถือ แต่หลังจาก
ค่ะอืม
ห้า ปีก็คุยกันอีก สี่ห้า ปี
อืม
กว่าจะเอากันแน่ๆ
ปิดดีลกันได้นะค่ะ
ใช่ครับ
Virgin Coco ตอนนี้เนี่ยค่ะ เรียกว่ามีตลาดไหนเป็นตลาดหลักบ้างคะ
ตลาดหลักนะฮะก็ก็ยังคงต้องเป็นตลาดในไทย เราก็เป็น
ค่ะ
major supplier ทองม้วนให้กับทาง King Power ของ King Power
อ๋อค่ะอืม
นะฮะก็ก็ถือว่าเป็น indirect export ส่วนใหญ่คนซื้อก็นำกลับประเทศเขาหมด
ค่ะ อ่าเป็นแนวของฝากใช่ค่ะ
ใช่ฮะ ส่วนในประเทศอื่นๆก็มีเริ่มของประเทศอังกฤษอเมริกา
อื อืม
ออสเตรเลียมีจีนก็ทางตะวันออกกลางก็มีดูไบมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คูเวตก็หลายประเทศทั้งหมดประมาณเกือบสามสิบประเทศ
โอ้โห เรียกว่าใครจะเชื่อคะทองม้วนไทยนะคะ ถูกกระจายไป สามสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ทำไมแบรนด์ Virgin Coco ถึงได้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คว้ารางวัล พี เอ็ม Award นะคะ ประเภท Best Exporter ในไซส์กลางมาได้นะคะ ถามถึงถอยกลับไปตอนเตรียมตัวในการที่จะสมัครขอรับรางวัลนี้หน่อยอะค่ะ ว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงกันบ้างอะค่ะ
ครับ พวกนี้มาตรฐานส่วนใหญ่เราก็ทำกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเรื่องการ
ค่ะ
trace back การตรวจสอบคุณภาพหรือมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีการกรอกเอกสารอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าการสมัคร พี เอ็ม Award เนี่ยเขาจะมีคำถามคำตอบในหมวดหมู่ของเขา
ค่ะ อืม
เราก็เอกสารมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ตอบให้ตรงประเด็นแค่นั้นเองครับ
อืม โอ้ อันนี้เป็นเคล็ดลับน่าสนใจมากนะคะ หลายคนบอกว่า โอ้ คำถามเยอะเหลือเกิน ต้องอ่านคำถามแล้วก็จัดหมวดหมู่นะคะ เขาถามอะไรหาเอกสารหาหลักฐานมาบอกนะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดว่าจริงๆอ่ะกระบวนการของรางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยมันจะมีรอบเอกสารก่อน
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องมากันเป็นแฟ้มเลยนะคะ <laughs> แล้วก็แต่ตอนนี้เราพยายามที่จะทำให้กระบวนการที่จะสมัครกันเข้ามาเนี่ยสะดวกมากขึ้น ตอนนี้เป็นระบบออนไลน์แล้วนะคะ ก็คือพยายามจะ paperless นะคะ เพราะฉะนั้นทางกรมเองนี่ก็พยายามอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่าน แต่มันไม่ใช่อัพอะไรมาก็ได้นะคะ ต้องมี strategy นะคะ ต้องมีกลยุทธ์ว่าสิ่งเหล่านี้ตอบในประเด็นอะไรนะคะ และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับค่ะที่คุณปราโมทนะคะ แบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะคะ ให้ได้เข้าใจนะคะ ถึงการเตรียมความพร้อมในการที่จะสมัครรางวัล พี เอ็ม Award ค่ะ เข้าสู่ประเด็นเข้มข้นเลยนะคะ อยากถามคุณปราโมทค่ะว่าคิดว่าประโยชน์นะคะของรางวัล พี เอ็ม Award อะที่มีต่อธุรกิจของท่านเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็คือนับว่าเป็นรางวัลสูงสุดของประเทศนะฮะที่ได้รับมอบโดยผู้นำสูงสุดก็คือท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เป็นเครื่องหมายการันตีอันนึงในด้านการตลาดให้กับสินค้าของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะนี่ก็คือเหตุผลที่เรามาสมัครอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ อ่า ขอสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในแง่ของแนวทางในการพัฒนาสินค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะ ว่ามีการมีเคล็ดลับยังไงนะคะ ที่จะพัฒนาของเนี่ย เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า อย่างเช่นทองม้วนเนี่ยค่ะ ให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะคะ
ก็อันดับแรกคือสินค้าเนี่ยเราต้องทำด้วยใจนะฮะ
ค่ะ
ทำด้วยใจคือเราต้องรักสินค้าที่เราทำ
อืม
แต่ก็อย่าตกหลุมรักจนมากเกินไปก็คือ
<chuckles>
บางคนก็รักสินค้าตัวเองมากอันนี้หลายๆคนฟังก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรเขาบอกว่า
ค่ะ
don't fall in love with your product
อือฮึ
ก็คือทำสินค้าที่ขายได้
อืม
อย่าทำสินค้าที่คุณชอบไง
อา
แต่คุณก็ยังรักในธุรกิจนี้อยู่คุณทำด้วยหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มี inspiration เข้ามาเนาะแรงบันดาลใจทำให้เราคิดต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะเจอสิ่งนี้ก็เอาไปประยุกต์ก็เข้ากับขนมของเรา
อื
สินค้าของเราเจออะไรใหม่ๆ ก็เอามารวมกันได้ไหมทำ value added เยอะๆอันนี้แล้วแต่คนเลยครับว่าว่าคุณมีแรงบันดาลใจมากขนาดไหน
อืม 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 อันนี้น่าสนใจนะคะ ก็คือยังต้องมีพื้นที่ให้ในการที่จะเติมเต็มหรือเพิ่มเติมความรู้อยู่เสมอ ถ้าเราคิดว่าเราเจ๋งอยู่แล้วแน่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เจ๋งสุดเนี่ยมันก็คงไม่ไปไกลมากกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือประเภทที่ว่า
อืม
fall in love with your product
<chuckles> โอเค
คือฉันไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ฉันเป็นอย่างนี้แหละ ฉันขายอย่างนี้ของฉันอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งนะฮะ
อื้อฮือ
นอกจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มต้นความจำกัดของคำว่าทองม้วนเนี่ยไม่ใช่ว่าม้วนอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทรงกระบอกอย่างเดียว มันมีกลมมีแบน
อืม
มีรูปร่างอื่นเข้ามาบ้าง
อืม
นะฮะ แล้วก็มันมีนำไปผสมกับช็อกโกแลต
อืม
ได้เข้าไปอีกนะฮะ
ค่ะ
ก็ใส่ value added นอกจากนี้ก็ยังสามารถผสมกับ seasoning เองก็ได้ ในตัวรสชาติทองม้วนเองเขาก็ไปได้ถึง
อืม
สามสิบ กว่า เอส เค ยู ถ้าไปบวกกับช็อกโกแลตอีกก็จะเป็น
อืม
หกสิบ เข้าไปละ
อืม เพราะมัน cross กันเนาะเออค่ะ
มัน cross กันเพราะสรุปแล้วเนี่ยเราสามารถ create ได้เป็นร้อยกว่า เอส เค ยู
อืม
ขณะที่ในตลาดเนี่ยเราวางขายอยู่ สามสิบ กว่า เอส เค ยู
ค่ะ
ก็ยังมีเวลาให้ปล่อยไปอีกเยอะ
อ๋อ แล้วยังมี โอ้โฮ อีกเยอะ Secret <chuckles> จะค่อยๆปล่อยมานะคะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ โอ้โห เป็นเหมือนสมการเลยนะคะ เรามีอันนี้อยู่นะคะ แล้วถ้าหา opportunity ใหม่ๆ มันก็ multiply ไปเป็น opportunity อีกมากมายเลยนะคะ
ใช่ครับ
อื้อหือ งั้นก็น่าจะเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ อยากให้คุณปราโมทนะคะ ฝากคำแนะนำให้กับผู้ประกอบการท่านอื่นๆนะคะ ที่ปีนี้เนี่ยอาจจะสมัครรางวัล พี เอ็ม Award แต่ว่าพลาดรางวัลไปนะคะ แล้วก็หรือท่านที่สนใจไม่เคยได้ยินเลยนะคะ เผื่อปีหน้าจะได้เตรียมความพร้อมกันนะคะ
ครับ ก็ ก็สมัครกันเข้ามา แล้วก็สำหรับผู้ที่สมัครแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อนะฮะ ก็
ค่ะ
เร่งพัฒนาปรับปรุง ส่วนใหญ่คำถามทั้งหมดเนี่ยก็เกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพทั้งนั้นเลย
อืมค่ะ
นะฮะ ก็เพื่อให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคว่าผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเขามีมาตรฐานสูงจริงๆ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ได้มาตรฐานที่ดีจริงๆเป็นเครื่องการันตี
ค่ะ อือหือ เรียกว่าสุดยอดเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณปราโมทชัยอุลานเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับ โอ้โห วันนี้มาแชร์ Secret นะคะ เบื้องหลังนะคะ การเตรียมความพร้อมแถมยังมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังอีกด้วยค่ะ
ครับ ก็ยินดีครับก็ขอบพระคุณคุณเพลินพิศด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็สำหรับความเชื่อมั่นในตัวสินค้านะคะ การไม่หยุดคิดค้น พัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค รักษาคุณภาพและมาตรฐานให้ดีที่สุด ถ้าหากทำได้สำเร็จก็ไม่หนีไปไหนหรอกค่ะวันนี้นะคะ ขนมทองม้วนฝีมือคนไทย ทำด้วยใจใช้นวัตกรรมในการสร้างมูลค่า เข้าไปเปิดตลาดโลกได้อย่างภาคภูมิใจแล้วค่ะสำหรับท่านที่ฟังแล้วสนใจเรื่องของรางวัล พี เอ็ม Award นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็รายชื่อของผู้ได้รับรางวัลทุกสาขาในปีนี้นะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ขีด อวอร์ด ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ผู้ประกอบการท่านใดนะคะ อยากหาวิธีที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเพื่อการส่งออก เข้ามาคุยกับเราได้เลยค่ะ ที่สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า เรามีโครงการมากมายเลยนะคะ ที่พร้อมจะสนับสนุนแล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการส่งออกของไทยค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากติดตามพอดแคสต์ ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า